วันนี้แม่อ้อมจะมาเล่าเรื่องกระต่าย ที่ชื่อหมูหวานตัวนี้นะคะ หมูหวานตัวนี้เป็นกระต่ายของของของคนที่เขาอยู่บ้านซอยยี่สิบสี่ หมูหวานมีเจ้าของมาแล้วคือสองเจ้าของแม่อ้อมเป็นเจ้าของที่สาม แม่อ้อมเป็นเจ้าของที่สาม หมูหวานอยู่กับเจ้าของเดิมที่ขายผักสด ประมาณสองปีครึ่ง แล้วก็อยู่กับบ้านที่ซอยคนซอยยี่สิบสี่อีกประมาณปีครึ่ง อันนี้ที่เขาเล่าให้แม่อ้อมฟัง บังเอิญว่าเจ้าของหมูหวานเนี่ยเขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาเห็นกรงกระต่ายแม่อ้อมเพราะเมื่อก่อนแม่อ้อมไม่ได้ทำห้องนี้ แม่อ้อมมีกระต่ายอยู่ห้าตัวคือน้ำชากาแฟไข่ตุ๋นแฟนต้าลาเต้ซึ่งอยู่ข้างนอก เขาไม่ได้อยู่ในบ้านแล้วแม่อ้อมแต่แต่ว่าก็คือมีกรงมุ้งลวดทุกกรงทุกคนทุกตัวเขาจะอยู่ในกรงมุ้งลวด เขาก็มาถามแม่อ้อมว่าเขาเดินกันมาสองคนแม่ลูกซึ่งเขาผ่านมาบ่อยมาก ผ่านกันมาบ่อยมากเขาก็เลยเห็นเขาก็เลยมาถามว่าจะเอากระต่ายเพิ่มไหม น้องก็บอกไม่เอาหรอกเยอะแล้วห้าตัวไม่ไหวเลี้ยงไม่ไหวแล้วเหนื่อยว่างี้นะ ทีนี้ลูกชายเขาก็เดินเข้ามาดูลูกชายเขาเลยบอกว่าแม่ทำไมกระต่ายบ้านเขาสวยจังเลยมันกระต่ายบ้านเราขี้เหร่มากเลย แล้วเราก็ฟังขี้เหร่ยังไง ลูกชายก็เลยพูดว่าเนี่ย ฟันบางทีฟันยาวถึงจมูกแล้วแม่เอาก็เอากรรไกรตัด แม่ก็เอากรรไกรตัดแล้วบางทีก็มันก็หักเอง เราก็อึ้งฟังแล้วเราก็อึ้งแต่เราก็ยังไม่ได้พูดอะไรแม่อ้อมก็เลยลงไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ก็พอดีมีเพื่อนในเฟซบอกว่าเออพาไปตัดสิเดี๋ยวเราจะออกค่าใช้จ่ายให้นะซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่เห็นว่าหมูหวานอยู่ในลักษณะยังไง ก็มันก็ผ่านไปประมาณเกือบเกือบเดือนแม่อ้อมก็ คือไม่รู้ว่าเขาอยู่บ้านหลังไหนไงแล้วก็ไม่อยู่ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ซอยยี่สิบสี่เพราะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่าอยู่ซอยไหน วันนั้นบังเอิญแม่อ้อมกลับบ้านมาก็เลยเจอเขาก็ถามว่าเอาอยู่ซอยไหนล่ะเขาบอกอยู่ซอยยี่สิบสี่ บอกอยู่ซอยยี่สิบสี่แม่อ้อมก็ขับรถไป ขับรถไปก็เวียนไปดูก็เห็นนางนั่งอยู่ในกรง แม่อ้อมก็อืมอยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหมก็เลย เพียรจนกระทั่งเจอเจ้าของบ้านเขาแล้วก็เอาหญ้าไปให้บอกว่า ต้องให้เขากินหญ้านะไม่ให้กินอย่างอื่นไม่ได้นะเราพยายามเอาหญ้าไปให้ ก็ดูจากในจานเขาคือเขาเอาเอาอาหารเม็ดแบบราคาถูกๆอ่ะใส่ไว้ให้หมูหวานเต็มชาม หมูหวานอยู่ตะกรงที่เป็นตะแกรงที่พื้นไม่ใช่พื้นเรียบแบบนี้นะคะเป็นพื้นแบบเป็นพื้นเหมือนพื้นกรงอย่างนั้นนะแต่เป็น ทีนี้หมูหวานก็เลยต้อง เอ่อ ใช้เท้าเนี่ย ยึดตะแกรงไว้ข้างหนึ่ง ทำให้หมูหวานขาแปรเพราะหมูหวานอยู่ในกรงอย่างนั้นมาสี่ปีหมูหวานขาแปรข้างหนึ่งนะคะคือข้างข้างที่เห็นขาโผล่ออกมานั่นคือขาเขาแปร เขาต้องยึดอยู่อย่างนั้นเพราะว่าแล้วก็แล้วก็เออ คือมีแต่ความหวาดกลัวหวาดระแวงตลอดเวลาพอเวลาเราเปิดกรงปุ๊บเขาก็จะหวาดระแวงแล้วก็กลัววิ่งหนีแล้วก็ร้องอึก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 เพราะเขาอยู่ข้างกรงไก่อยู่ข้างเครื่องซักผ้ามีราวตากผ้าอยู่บนหัวเขาน้ำจะหยดหรือไม่หยดมันอีกเรื่องนึง ฝนจะตก ฝนจะสาดหรือว่าแดดจะร้อนก็คือไม่รู้ แล้วก็ขวดน้ำนี่แบบสกปรกมากเป็นคราบเป็นตะไคร่ถ้วยก็สกปรกแม่อ้อมก็ดู คือเราเห็นแล้วตายแล้ว สงสารมากเลย เราก็เวียนไปดูต้องให้กินหญ้านะเราก็บอกต้องให้กินหญ้านะเขาไม่ให้หมูหวานกินหญ้านะคะเพราะว่าเขาขี้เกียจคือพอถ้าหญ้าเนี่ยมันก็คือจะรกเหมือนที่บ้านแม่อ้อมเนี้ยเขาขี้เกียจเก็บ เขาไม่ให้กินนะคะก็ปรากฏว่าหญ้าเหลืองหมดหมูหวานไม่ได้กินหญ้า หมูหวานอยู่อย่างนั้นมาทั้งหมดสี่ปีอยู่ในกรงสี่ปี จนกระทั่งวันหนึ่งแม่อ้อมขับรถไป ไปดูอะค่ะ ปรากฏว่าหมูหวานฟันยาว ฟันยาวนะคะเดี๋ยวแม่อ้อมจะให้ดูว่าฟันยาวขนาดไหน ค่ะฟันยาวอย่างที่เนี่ยคือวันแรกที่แม่อ้อมเจอหมูหวานฟันยาวยาวอย่างที่เห็น แม่อ้อมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาหมูหวานไปตัดฟันเขาก็มองหน้ากลัวว่าจะเสียตังค์บอกไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องเสียไม่ต้องกลัวเสียตังค์เดี๋ยวจ่ายเอง เราก็เอาตะกร้าขับรถมาแล้วก็เอาหมูหวานมา เอาหมูหวานมา มาบ้านแล้วก็พาไปตัดฟันหมูหวานกินแบบคือมาถึงบ้านนี่หมูหวานกินของอาหารที่บ้านอย่างอร่อยอร่อยกินหญ้ากินอะไรแบบน่าสงสารมากเลยนางกิน ก็แม่อ้อมก็เลยแม่ไปคืนปรากฏว่าลูกชายเขาไม่พอใจลูกชายเด็กประมาณเก้าขวบ จะเอาเอาหมูหวานคืนให้ได้แม่เขาก็ไม่เอาเขาดีใจด้วยซ้ำที่ว่าหมูหวานมาอยู่กับแม่อ้อมเพราะเขาไม่อยากได้หมูหวานแล้ว ทีนี้แต่แต่ปัจจุบันนี้เขาย้ายบ้านไปไหนเราไม่รู้นะคะ ทีนี้แม่อ้อมก็เลยเอาหมูหวานมา แล้วก็ตอนแรกเลยแฟนแม่อ้อมบอกว่า คือไม่ให้เลี้ยงแล้วพอแล้วแม่อ้อมก็เลยลองประกาศหาบ้านดู ก็ไม่มีใครเอาหมูหวานเพราะว่าหมูหวานเป็นกระต่ายที่ขาแปรเหมือนกับพิการแล้วก็ต้องตัดฟันทุกเดือนซึ่งจะไม่มีใครคือ เสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ไงคะ ไม่มีใครยอมเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ไม่มีไม่มีใครรับหมูหวานไปแต่ใจแม่อ้อมก็ไม่อยากให้ไปหรอกเพราะสงสาร ก็ แม่อ้อมก็ไม่ไม่ลงเฟซอีกแล้วแฟนก็ถามก็เลยบอกว่าไม่มีใครเอาหรอกอย่างนี้อย่างนั้นเราก็พูดไปก็ก็เงียบไปแม่อ้อมก็เลี้ยงหมูหวานมาสามปี ทีนี้หมูหวานน่ะก็แม่อ้อมพาหมูหวานไปทำหมันเพราะว่า เออครั้งแรกเลยหมูหวานจะทำอ่ะทีนี้ปรากฏว่าพอไปโรงพยาบาลแล้วมันทำไม่ได้หมูหวานอดอาหารเกินเวลาคือบังเอิญแม่อ้อมไม่ได้ไปเองฝากให้พาเพื่อนพาไปแล้วก็หมอก็แบบเลื่อนนู่นนี่นั่นไปจนออกจากบ้านไปประมาณสิบโมงจนกระทั่งห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยมันกี่ชั่วโมงละคะหมูหวานจะทำได้ยังไงหมูหวานอยู่ไม่ไหวค่ะ ก็ทำไม่ได้ก็ดีแล้วเพราะว่าทำไปหมูหวานตายแน่โกนขนท้องแล้วนะปรากฏว่าหมูหวานหายใจรวยรินหัวใจหอบๆอะไรเงี้ยประมาณว่าหอบๆเงี้ยหมอก็ไม่กล้าทำก็เลยต้องเอาหมูหวานกลับมา แต่ว่าตอนหลังแม่อ้อมมาไปทำที่โรงพยาบาลสัตว์ธวัชชัยทำกับหมอดิวแม่อ้อมก็เลยคุยว่าหมอดิวหมูหวานเป็นแบบนี้แบบนี้นะหมอดิวก็เลยก็คือต้องผ่าตัดภายในสองชั่วโมงนะคะ สัตว์ทุกชนิดนะคะถ้าจะทำหมันต้องอดอาหารแค่สองชั่วโมงเท่านั้นไม่เกินอย่าอดอาหารเกินสองชั่วโมงสัตว์ทำไม่ได้ค่ะร่างกายเขาทนไม่ไหว ห้ามเด็ดขาด ก็คือต้องไม่เกินสองชั่วโมง คืออดน้ำอดอดอาหารของเขา แล้วกระต่ายเนี่ยถ้า คือจะกระต่ายหรือหมาหรือแมวอะไรก็ดีเนี่ยค่ะถ้าไม่ทำหมันเนี่ยมันเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งในมดลูกหรือเนื้องอกในมดลูก เพราะตอนที่หมูหวานทำเนี่ยหมอหมอก็มีบอกแม่อ้อมแล้วว่าหมูหวานน่ะ เออเริ่มมดลูกเริ่มโตแล้ว ถ้าทำช้ากว่านี้หมูหวานจะจะแย่เพราะว่าพอแก่แล้วด้วยแล้วก็จะทำไม่ได้เพราะว่าบางตัวเนี่ยบางคนที่เขาไม่ได้ทำหมันเนี่ยเลี้ยง แล้วไม่ได้ทำหมันปรากฏว่าพออายุเยอะๆเนี่ยก็คือเป็นมะเร็งที่มดลูกก็ต้องพาไปผ่าตัดซึ่ง มันค่อนข้างเสี่ยง มากๆนะคะ ตรงเนี้ยสำคัญมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่แม่อ้อมเคยบอกว่าการเลี้ยงสัตว์นั้นเราต้องรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเขาด้วย ทุกตัว แต่หมูหวานค่อนข้างแข็งแรงแม่อ้อมพาไปตรวจเลือดตรวจสุขภาพแล้วค่ะค่าตับค่าไตนางดีมากเพราะว่านางกินน้ำเก่ง กระต่ายก็เป็นโรคไตได้เหมือนกันแต่ว่าคือขึ้นอยู่กับว่าการกินน้ำของเขาอาหารของเขาไม่เค็มนะคะพวกหญ้าพวกอะไรไม่เค็มแต่ว่ามันอยู่จากการกินน้ำน้อยอะไรเงี้ยก็ทำให้ค่าตับสูง ค่าตับสูงนะคะ แล้วก็เราก็ต้องหมั่นป้อนน้ำ ถ้าหากไม่ก็ค่าตับสูงแล้วให้น้ำเกลือแล้วยังไม่ดีขึ้นก็ ทีนี้ต้องมาดูกันแต่แม่อ้อมยังไม่เคยเจอเคสแบบนั้นนะว่าแบบค่าตับสูงแล้วแล้วแล้วแบบ ถึงขั้นไตวาย คือมันจะมีพวกอาหารราคาถูกค่ะก็จะมีพวกกระถินมีพวกปลาป่นอะไรอย่างนี้นี่นะเห็นเขาบอกนะเพราะว่า คือมันมีกระต่ายตัวหนึ่งอะ ซึ่งเป็นกระต่ายของลูกน้องแม่อ้อมอะชื่อ ชื่ออะไรอะชื่ออะไรวะไข่ข้าวอ๋อไข่ข้าวเป็นน้องของไข่ตุ๋น คือเขาไม่กินอาหารประมาณสี่ห้าวันก็ถามเอ้าทำไมสี่ห้าวันทำไมไม่บอกเราเขาไม่มีเงินพาไปรักษาไงคะ แล้วก็บอกเอ้าทำไมไม่บอกทำไมปล่อยให้เป็นแบบนี้โดยที่ไม่รู้ว่าค่าไตสูงมาก ทีนี้แม่อ้อมก็ อ่ะทำไงวะ อ่ะพาไปโรงพยาบาลแม่อ้อมจ่ายเองแหละ ก็พาไปปุ๊บไปหาหมอ แม่อ้อมก็มาไว้ที่บ้านเขาเขาก็ยินดีนะเพราะเขารู้ว่าเขาไม่มีเงินที่จะรักษาแล้วก็ไม่คิดว่าไข่ข้าวจะตายด้วยนะ ทีนี้ก็แม่อ้อมก็พาไข่ข้าวไปโรงพยาบาล ไปหาหมอก็ปรากฏว่าตรวจตรวจค่าไตแบบสูงทะลุประหลอดอ่ะ คือเกินที่จะเยียวยา ให้น้ำเกลือแล้วกลับมาให้น้ำเกลือแล้วกลับมาแม่อ้อมก็มาป้อน critical care แบบพยายามหมั่นป้อนหมั่นป้อนตั้งแต่ตอนมาจนกระทั่งพาไปโรงพยาบาล แล้วกลับมาแม่กลางวันแม่อ้อมพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งแม่อ้อมก็แบบขับรถกลับมาป้อน critical care นะ ปรากฏว่าปรากฏว่าตกเย็นนางนางตายนั้น คือกลับมาถึงบ้านอ่ะแม่อ้อมกลับมาช้าพอดีไปนู่นนี่นั่นกลับมาช้านางรอจนนางรอไม่ไหวนางนางไปอ่ะนางตายแบบตัวยังนิ่มๆอยู่เลยคือกลับมาเราก็ร้องไห้เราก็สงสารว่า คือทำไมถึง คือ คืออายุไม่ควรจะสั้นขนาดนั้นเพราะเป็นกระต่ายไทยนี่มันจะค่อนข้างอึดมาก แสดงว่าแบบคือกินเราไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรกันเลยไง ไม่ได้ดูแลเรื่องน้ำว่ากินน้ำเยอะไหมคนนี้กินน้ำน้อยไหมต้องคอยดูเอออะไรเงี้ยคือเขาจะเขาเลี้ยงแบบไม่ได้ใส่ใจคือเลี้ยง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 ไงคะ ขนาดเอ่อตัวหนู หนูแฮมสเตอร์อ่ะเป็นเนื้องอกอ่ะเขาก็ปล่อยให้ตาย เขาก็ปล่อยให้ตายเพราะว่าเขาให้ลาเต้ <laughs> เออ เขาก็ปล่อยให้ตายโดยที่เขาไม่รักษา อันนั้นคือเป็นความ เขาเรียกว่า ลาเต้ลาเต้จะมาบังกล้องแม่ทำไม นี่ถ้าหมูหวานไม่อยู่กับแม่อ้อมรู้จะเป็นยังไงเพราะว่าอยู่ตรงนั้นก็ มันค่อนข้าง คือ ลำบากมาก ตั้งแต่นางมาอยู่กับแม่อ้อมนางสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ ตอนที่นางมานางน้ำหนักแค่โลสองปัจจุบันนางน้ำหนักโลหกแต่ก่อนหน้านี้นางพีคมากแม่อ้อมเลี้ยงนางน้ำหนักสองโลหนึ่งซึ่งหนักเท่ากับลาเต้เลยนางอ้วนมากตอนนี้เนี่ยนางเหนียงนางก็เริ่มยานแล้วค่ะ คือกระต่ายอ่ะก็ไม่มันเป็นสัตว์ที่ถูกล่านะคะ กระต่ายก็ไม่ต่างจาก สัตว์ทั่วๆไปแต่กระต่ายจะน่าสงสารกว่าตรงที่ว่าเขาเป็นสัตว์ที่ถูกล่าไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวอะไรเงี้ยถ้าอยู่ในพื้นราบนะคะบอกได้เลยกระต่ายตายก่อนแมวไม่ตายค่ะ แมวยังหาทางโดดได้แต่กระต่ายนี่คือตายอย่างเดียวเพราะไม่สามารถที่จะวิ่งหนีไปที่สูงได้เลย เป็นสัตว์ที่ถูกล่า เพราะฉะนั้นแม่อ้อมก็เจอในแบบใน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  เฟซบุ๊ก คือเพื่อนๆน่ะไปช่วยกระต่ายที่ถูกรถทับขามาแตกละเอียดเลยแล้วก็เอามาทิ้งจนตัวเปียกฝน ก็ช่วยๆกันไปว่าอ่ะพอคนเจอก็มาโพสต์โพสต์เสร็จก็อ่ะหาให้คนช่วยก็ระดมทุนช่วยกันไป ก็ไม่มากมายก็ช่วยเขาไปค่ะ ก็ระดมทุนช่วยไป บางคนก็เลี้ยงแล้วไม่มีตังก็มาระดมทุนช่วยกันว่า ต้องรักษาเขา แม้กระทั่งเรื่อง ฝีในหูนะคะ เรื่องฝี ฝีเนี่ยก็คือฝีของกระต่ายเนี่ยมันเป็นแล้วเนี่ยมันจะไม่หายนะคะต้องเราต้องผ่าตัดคือต้องกรีดเอาหนองออกเพราะหนองของกระต่ายเนี่ยมันไม่ได้เหมือนหนองของคนแต่แม่อ้อมก็ไม่เคยเห็นของหมาของแมวแต่หนองของกระต่ายมันจะเป็นเป็นร้อยๆหัวเลยนะคะในในจุดจุดหนึ่งเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ไปผ่าเอาออกคือมันจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วจะขึ้นที่หูหรือขึ้นที่ใต้คางเนี่ยลำบากเลยต้องไปผ่าตัด และเรื่องฟันก็เหมือนกันฟันนี่ก็คือสำคัญ หมูหวานเนี่ยก็คือแม่อ้อมต้องตัด แล้วก็ตรวจฟันในแต่ฟันในนางดีนะคะแปลกฟันในนางดีทั้งทั้งที่เจ้าของเก่าเลี้ยงด้วยผักสดมาสองปีครึ่งเจ้าของใหม่ให้กินอาหารถูกๆแต่นางกลับแข็งแรงมากเลยคือยีนของนางดีอะค่ะยีนของนางค่อนข้างดีแล้วมันนางมาอยู่กับแม่อ้อมนางก็มีความสุขเพราะได้อยู่กับลาเต้เพราะนางรักลาเต้มาก ลาเต้เนี่ยคือเป็นเป็นคนที่เขารักเป็นต่ายที่เขารักมากเลยเขาจะกอดกันซุกกันตลอดเวลาเขาจะแบบไม่ห่างกันเลยเขาจะรักกันมาก รักกันมากแม่อ้อมก็ยังห่วงอยู่ว่าถ้าเกิดใครเป็นอะไรไปตัวหนึ่งเนี่ยอีกตัวหนึ่งจะอยู่ได้ไหมเพราะว่ามัน แม่อ้อมเจอเคสน้ำชากับกาแฟมาแล้ว เขารักกันมากตายห่างกันแค่ กาแฟตายมกรา น้ำชาตาย เมษา กาแฟตายวันที่สิบสองมกราน้ำชาตายวันที่สิบสี่เมษา เขาตายห่างกันแค่สองสองสามเดือนเองอะคือความที่อยู่ด้วยกันและรักกันมากอะเนี่ยหมูหวานรักลาเต้มากแล้วนางอายุแก่กว่าลาเต้ตั้งเยอะ หมูหวานจะจะเจ็ดขวบกว่าแล้วลาเต้เพิ่งจะ ลาเต้เดี๋ยวเพิ่งจะสี่ขวบกว่าเองอะเนี่ยรักรักข้ามรุ่นค่ะรักข้ามรุ่น <laughs> แม่อ้อมฝาก เอ่อ ช่องของแม่อ้อมให้ทุกๆท่านได้ดูด้วยนะคะสาระเกี่ยวกับกระต่ายจริงๆมันมีหลายๆเรื่องละค่ะแต่ถ้าแม่อ้อมว่างๆก็จะมาเล่าก็แล้วแต่ว่าทุกท่านน่ะจะฟังจะฟังแม่อ้อมเล่าไหมมันก็ ไม่ต่างจากหมาจากแมวที่ถูกทิ้งนะคะหรือที่ถูกแบบเอ่อเอาไป เลี้ยงแบบไม่ดีเลี้ยงแบบไม่ใส่ใจอะไรเงี้ย มันมีเยอะไม่ต่างจากหมาจากแมวเลยนะคะกระต่ายก็เหมือนกันขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ฟังแม่อ้อมพูดนะคะ